ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในที่สุดพลังวิญญาณกำลังภายในเฉียนเทียนก็ค่อยๆกลับมาและทุกอย่างก็กลับคืนสู่วิถีปกติ ท้ายที่สุดเส้นลมปราณที่แข็งแกร่งก็ไม่ได้ถูกทำลายอย่างรุนแรงนัก มีพลังวิญญาณภายนอกที่แข็งแกร่งอยู่ภายในร่างกาย ซึ่งผสานเข้ากับการทำงานของกำลังภายในเฉียนเทียน และผสานเข้ากับพลังชีวิตมหาศาลในร่างกายเพื่อฟื้นฟูร่างกายทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นมาก การผ่อนคลายร่างกายทำให้จิตวิญญาณของเขาค่อยๆฟื้นตัวแต่หัวหวิงเฮารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณอันกว้างใหญ่ไพศาลแต่เดิมนั้นเพียงแต่พลังวิญญาณภายในจะเหือดแห้งไปเท่านั้น แต่ทั้งหมดดูเหมือนจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก ราวกับว่ามันเป็นภาชนะเดิมลดลงไป2 ใน 3 ทำให้พลังจิตของเขาลดลงอย่างมาก โชคดีที่ความเข้าใจในพลังจิตของเขายังคงอยู่และความสามารถในการควบคุมได้ลดลง ภายใต้การควบคุมและการกระตุ้นจากความพยายามของเขาทะเลแห่งจิตวิญญาณที่เสียหายก็ค่อยๆกลับมาทำงานอีกครั้ง และความรู้สึกอ่อนแออย่างรุนแรงของเขาก็จางหายไปในที่สุดนอกจากนี้ยังทำให้เขารู้สึกถึงดวงตาแห่งโชคชะตา ซึ่งเป็นที่ทะเลแห่งจิตวิญญาณที่สองของเขาโย ดูเหมือนว่าดวงตาแห่งโชคชะตาจะเป็นจุดเดียวในร่างกายของเขาที่ยังคงสมบูรณ์ และนี่ก็ทำให้หัวหวิงเฮารู้สึกโล่งใจเล็กน้อย หากแม้แต่ทะเลแห่งโชคชะตาก็ยังเสียหาย เขาเกรงว่าฐานการฝึกฝนนี้จะถูกลบออกไปมากกว่า 30% หัวหวีเฮาค่อยๆค้นพบสารที่แปลกประหลาดและดูเหมือนว่าสิ่งที่เขารู้สึกไม่ใช่ข่าวร้ายทั้งหมด ในดวงตาแห่งโชคชะตาของเขามีเมฆแสงสีทองลอยอยู่ตัวอ่อนสีทองในนั้นกำลังค่อยๆเจริญเติบโตราวกับว่ามันสามารถทะลุผ่านฟิล์มได้ทุกเมื่อและหัวหวีเฮายังสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าส่วนหนึ่งของพลังจิตที่เขาหายไปนั้นดูเหมือนจะอยู่ในตัวอ่อนนี้และตัวอ่อนสีทองแปลกๆนี้มีความรู้สึกถึงการเชื่อมโยงทางสายเลือดกับเขาความรู้สึกนี้แปลกประหลาดมากราวกับมีตัวตนอีกคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาในร่างกายของเขาและตัวตนอีกคนนี้ไม่ใช่ลมหายใจทั้งหมดของเขายังมีลมหายใจที่คุ้นเคยอยู่บ้าง ทะเลแห่งจิตวิญญาณนั้นว่างเปล่าและหัวหวีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของรอยประทับจิตวิญญาณสองรอยอย่างเลือนลางแต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะถูกกระแทกอย่างแรงและตกอยู่ในห้วงนิทราอันลึกซึ้ง ทันใดนั้นแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตา ตกลงสู่ทะเลแห่งจิตวิญญาณแสงสีทองส่องประกายขณะนั้นต้าหมิงและเอ้อหมิงมองที่หัวหวีเฮาแล้วถอนหายใจ เสี่ยวโจเจ้าไม่ได้เลือกคนผิดจริงๆเด็กคนนี้อาจจะกลายเป็นเทพจริงๆก็ได้3 วันต่อมาเสี่ยวโจได้พบกับจิงหงเฉินและขอให้จิงหงเฉินพาเขาไปที่พระราชวังแห่งความมืด จิงหงเฉินลังเลใจแต่เขาก็รู้ถึงความแข็งแกร่งของเสี่ยวโจ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาเสี่ยวโจไปยังพระราชวังแห่งความมืด หลังจากสองวิญญาจารย์ปีนภูเขาใหญ่ขึ้นไปภาพประหลาดก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขาทันทีเบื้องล่างทะเลทรายรัศมี100 ลี้ปรากฏขึ้นท่ามกลางภูเขาและป่าไม้ทรายสีทองอารามนั้นสะดุดตาเป็นพิเศษ ภูเขาเขียวขจีเต็มไปด้วยต้นไม้พุ่มไม้และหญ้าอยู่ทั่วไปทันใดนั้นทะเลทรายเล็กๆก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางเนินเขานี่มันแปลกจริงๆ ภูเขาลุกขึ้นและพืชพันธุ์สีเขียวขจีโอบล้อมทะเลทรายสีทองที่เป็นใจกลางเห็นได้ชัดว่าเป็นพื้นที่ป่าเขาเขียวขจีที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตแต่จะมีทะเลทรายรัศมีหลายร้อยลี้ได้อย่างไร แม้จิงหงเฉินจะรู้สึกว่าทะเลทรายลึกลับแห่งนี้ อาจจะดูแปลกไปบ้างแต่เขาก็ไม่ลังเลที่จะรีบไปที่นั่นตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นหากยังคงหลบหนีอยู่ในภูเขาและป่าเช่นเดิมเขาอาจจะถูกเสี่ยวจูฆ่าตายหรือไม่ก็หมดแรงไปก่อนในการหลบหนีเข้าไปในทะเลทรายลึกลับแห่งนี้อาจจะมีโอกาสเอาชีวิตรอดได้ แสงแดดที่แผดเผาทรายสีเหลืองและคลื่นความร้อน จิงหงเฉินและเสี่ยวจูพุ่งเข้าใส่ทะเลทรายที่อยู่ห่างออกไป500 เมตรทะเลทรายสีทองสั่นสะเทือนอย่างกระทันหันทะเลทรายร้อนระอุผิวไหวราวกับคลื่นทะเลและคลื่นทรายสีทองก็ซัดสาดอย่างช้าๆและอ่อนโยนวิญญาจารย์ทั้งสองที่วิ่งเร็วในทะเลทรายหยุดพร้อมกันด้วยสัญชาตญาณที่เฉียบคมทั้งสองสัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา ทะเลทรายอันชั่วร้ายและแปลกประหลาดไม่ว่าจะมองอย่างไร ก็ดูไม่เข้ากันกับภูเขาเขียวขจีและหุบเขาเขียวขจีที่อยู่ไกลออกไป แม้ว่าจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกแยกใช้ปีกบินทันใดนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้นกรงเล็บกระดูกสีขาวก็ยื่นออกมาจากพื้นทรายสีทองและคว้าข้อเท้าของเสี่ยวจูอย่างดุร้าย แต่ทันทีที่มันเข้ามาใกล้ มันก็ตกใจกับการป้องกันของเสี่ยวโจโครงกระดูกตัวหนึ่งพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะยืนหยัดอยู่ใต้ทรายสีทองโครงกระดูกชิ้นนั้นสมบูรณ์แบบมาก สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเหลือเชื่อคือมันเคลื่อนไหวได้จริง ราวกับมีชีวิต มันกางกระดูกและกรงเล็บออกอีกครั้งและพุ่งเข้าหาเสี่ยวโจโครงกระดูกนี้เห็นได้ชัดว่าไม่มีความผันผวนของพลังชีวิตแม้แต่น้อย แต่มันสามารถขยับได้ นี่มันชั่วร้ายเกินไปแล้วจริงๆ ราวกับผีในยามกลางวันแต่ทว่าเสี่ยวโจไม่เชื่อในความชั่วร้าย จึงพุ่งไปข้างหน้าด้วยกำปั้น มีเสียงดังเกิดขึ้นโครงกระดูกนั้นแตกกระจายและกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เสียงหวีดร้องดังก้องไปทั่วบริเวณทะเลทรายทำให้หนังศีรษะชาและทะเลทรายก็เริ่มผันผวนอย่างรุนแรง โครงกระดูกหนึ่งโครงกระดูกสองโครงกระดูกสามในไม่ช้า โครงกระดูกสีขาวนับไม่ถ้วนก็คลานออกมาจากผืนทราย และโครงกระดูกหนึ่งก็ปรากฏขึ้นภายใต้แสงแดดแผดจ้า ยืนอยู่บนทะเลทรายสีทองเรียงกันเป็นแถวทีละชิ้น พวกมันมีเป็นพันๆตัวและล้อมรอบเสี่ยวจูกับชินหงเฉิน ดวงอาทิตย์แผดจ้าส่องอยู่บนท้องฟ้า ภูเขาสีเขียวสันเขาสีเขียวอยู่ไกลออกไป กระดูกของทะเลทรายในบริเวณใกล้เคียง ภาพอันชั่วร้าย ฉากอันลึกลับ โครงกระดูกทั้งหมด ยืดกรงเล็บออกอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าหาสองวิญญาจารย์เกราะป้องกันของเสี่ยวจูและจิงหงเฉินออกมาด้วยพลังอันน่ากลัว พลังลมปราณหนาเกือบครึ่งเมตรแผ่ออกมาจากร่างของพวกเขา โครงกระดูกที่พุ่งทะยานขึ้นมาถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่โครงกระดูกสีขาวยังคงพุ่งทะยานไปข้างหน้า วิญญาจารย์ทั้งสองโบกมืออย่างต่อเนื่อง พลังอันทรงพลังก็พุ่งผ่านออกมา พุ่งผ่านทำให้กระดูกหักกระเด็นกระจายไปทั่ว กระดูกหักกองรวมกันเป็นชั้นๆบนพื้นไม่นานนัก โครงกระดูกนับพันก็ถูกกระแทกจนแตกละเอียด เหลือเพียงเศษกระดูก เสียงคำรามของปีศาจที่สั่นสะท้าน ราวกับหนังศีรษะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คลื่นทะเลทรายรุนแรงขึ้น ชิ้นส่วนโครงกระดูกพยายามที่จะคลานออกมาจากพื้นทรายสีเหลือง มองจากระยะไกลราวกับประตูนรกเปิดออก เราปีศาจผีนับไม่ถ้วน ราวกับปีศาจมาเยือนมนุษย์โลกนี้ คราวนี้โครงกระดูกมากมายนับไม่ถ้วน จนแทบมองไม่เห็นจุดจบในพริบตาเดียว กองทัพโครงกระดูกนับไม่ถ้วนอาจมีมากมายถึงหลายพัน กรงเล็บปีศาจกวัดแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง โครงกระดูกสีขาวพุ่งเข้าหาเสี่ยวจูและจิงหงเฉินและเสียงกระดูกสีขาวกระทบกันและการเคลื่อนไหวของกระดูกและข้อต่อนั้นรุนแรงมากวันนี้เสี่ยวจูผู้กังวลใจยิ่งรู้สึกหนาวสั่นอย่างขมขื่นทะเลทรายเต็มไปด้วยโครงกระดูกนี่มันไร้เทียมทานจริงๆ หากชักช้ากว่านี้กองทัพกระดูกพวกนี้จะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือไม่ก็ต่อสู้จนหมดแรงและตายอยู่ที่นี่ เสี่ยวจูไม่สามารถไล่ตามชิงหงเฉินได้อีกต่อไป เขาได้วิ่งออกจากทะเลทรายตามเส้นทางแต่เส้นทางกลับถูกขวางไว้ด้วยโครงกระดูกมากมายนับไม่ถ้วน กระโหลกศีรษะนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนไหวกระดูกและกรงเล็บนับพันกำลังโบกมือไปมา มีเสียงดังเกิดขึ้นร่างของเสี่ยวโจ ระเบิดพลังด้วยแสงสีดำเหมือนกับดอกไม้ไฟเหนือขอบเขตพลังลมปราณอันหนักอึ้งหนาครึ่งเมตรมีเปลวไฟสีดำลุกโชนนี่คือการแสดงออกถึงศิลปะอันล้ำลึกของเขาที่ก้าวสู่ขีดสุด กะโหลกศีรษะที่พุ่งขึ้นมาถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในทันทีภายใต้เปลวไฟสีดำที่กำลังลุกไหม้ เสี่ยวจูก็ชกหมัดอย่างรุนแรงชีวิตและความตายเปิดเส้นทางกระดูกโครงกระดูกที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ตรงหน้าเขาหรือพังทลายหรือถูกเผาจนเหลือเพียงกระดูกที่เหลืออยู่ ทันใดนั้นโครงกระดูกร่างสูงใหญ่ก็พุ่งเข้าใส่เสี่ยวโจ กรงเล็บกระดูกทะลุผ่านเปลวไฟสีดำที่ลุกโชน พุ่งเข้าหาเสี่ยวโจอย่างไม่คาดคิดพลังลมปราณไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เสี่ยวโจจึงใช้พลังฝ่ามือซัดเข้าใส่ทำให้มันกระเด็นออกไปไกลตกอยู่ในกองทัพกระดูกแต่ทว่าโครงกระดูกนี้ยังคงสภาพสมบูรณ์มันกระโดดออกมาจากกองทัพกระดูกและพุ่งเข้าหาเสี่ยวโจอีกครั้งและก่อนจะพุ่งเข้าหาด้วยกรงเล็บที่ดุร้ายดวงตาของเสี่ยวโจฉายแสงเย็นวาบสองดวงเขาสังเกตเห็นว่าโครงกระดูกของโครงกระดูกนี้ขาวราวกับหยกคล้ายกับกระดูกศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงจางๆออกมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเกิดในภพนี้เขาจะต้องมีพื้นฐานการฝึกฝนอันลึกซึ้งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรเทพแต่เกรงว่าเขาจะอยู่ที่ขอบของอาณาจักรเทพไปแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับโครงกระดูกพิเศษนี้ คว้ากรงเล็บปีศาจไว้ราวกับสายฟ้าแล้วดึงมันอย่างแรงแขนของมันออกจากข้อต่อแล้วใช้พลังระดับเทพฟาดมันอย่างแรงไปที่กระดูกสันหลังของมัน กระดูกของมันแตกกระจัดกระจายไปทั่วพื้นพร้อมกับเสียงที่ดังโครมคราม ด้วยวิธีนี้เสี่ยวโจจึงได้วิ่งออกไปเป็นระยะทาง100 เมตรระหว่างนั้นโครงกระดูกพิเศษ3โครงก็ปรากฏขึ้นต่อเนื่องกัน ลำตัวทั้งหมดขาวราวกับหยกและแข็งราวกับสแตนเลสโชคดีที่โครงกระดูกแบบนี้ไม่มากนักหากทะเลทรายเต็มไปด้วยโครงกระดูกแบบนี้ และมันโจมตีแบบนี้เสี่ยวโจคงจะเหนื่อยล้ามากกว่านี้เช่นกันเมื่อเสี่ยวโจอยู่ห่างจากขอบทะเลทรายไม่ถึง50 เมตรเสียงหวีดหวิวอันน่าขนลุกในทะเลทรายก็ดังขึ้นอีกครั้ง กองทัพกระดูกเบื้องหน้าเขาบ้าคลั่ง พวกมันพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับกระแสน้ำทันใดนั้น กองกระดูกก็ทับถมกันเป็นภูเขาขวางทางเขา กองทัพกระดูกที่อยู่ด้านหลังเขารีบส่องทาง แสงสีทองและเงาพุ่งเข้ามาที่นี่เหมือนสายฟ้า และมีเงาสีเงินนับสิบตามมาข้างหลัง เสี่ยวจูรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทะเลทรายแห่งนี้ชั่วร้ายเกินไปดูเหมือนจะซ่อนอันตรายอันยิ่งใหญ่เอาไว้ แสงสีทองพุ่งเข้าใส่ด้านหน้าอย่างรวดเร็ว นี่คือโครงกระดูกสีทองสูงใหญ่ โครงกระดูกที่สมส่วนและแข็งแกร่งนี้เปล่งแสงสีทองจางๆ นอกจากกระดูกสันหลัง และส่วนหลังของอกแล้ว ยังมีปีกกระดูกสีทองอีกคู่หนึ่งด้วย เสี่ยวจูแอบประหลาดใจ โครงกระดูกนี่มันอะไรกัน นี่มันโครงกระดูกมนุษย์ที่มีปีกเหมือนนก หรือว่าจะเป็นกระดูกของทูตสวรรค์กันแน่ เขาเดาถูกนี่คือโครงกระดูกของทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์คือเทพเจ้าภายใต้เทพหลัก โครงสร้างร่างกายของพวกเขาไม่เพียงแต่แตกต่างจากมนุษย์เท่านั้น แต่ยังแตกต่างจากเทพองค์อื่นๆอีกด้วย กระดูกของเทพเจ้าทั่วไปขาวราวกับหยกเปล่งประกายความเป็นเทพ กระดูกของทูตสวรรค์นี้เป็นสีทองทั่วทั้งตัวเปล่งประกายแสงสีทอง ด้านหลังโครงกระดูกทูตสวรรค์สีทองตามมาด้วยโครงกระดูกหยกขาวอีกกว่า10ตัว เห็นได้ชัดว่าเทียบเท่ากับโครงกระดูกพิเศษที่ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ ทะเลทรายอันลึกลับนี้เป็นสถานที่ประเภทใด เมื่อเสี่ยวจูถูกล้อมรอบด้วยโครงกระดูกทูตสวรรค์และโครงกระดูกหยกขาว สถานการณ์ของจิงหงเฉินก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับโครงกระดูกหยกขาวเหล่านั้น แต่กลับถูกล้อมรอบด้วยโครงกระดูกทูตสวรรค์3คน จิงหงเฉินมีชื่อเสียงมายาวนานหลายปี หลังจากสั่งสมประสบการณ์มามากมาย เขาจึงเข้าใจว่าทะเลทรายแห่งนี้ต้องเป็นดินแดนที่เราอสุรกายอาศัยอยู่ และจะต้องมีจักรพรรดิอสุรกายผู้ทรงพลังอย่างไม่อาจจินตนาการได้ โครงกระดูกเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะระดับต่ำสุด โดยทั่วไปแล้วพวกมันไม่มีปัญญา พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะแล้ว ซึ่งถูกใช้งานโดยผู้มีพลังอำนาจ หรือมีเวทมนต์ในระดับสูงอื่นๆ หลังจากดูดซับแก่นแท้จากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาหลายปี โครงกระดูกเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นที่อาจกลายเป็นปีศาจกระดูกอันชาญฉลาด ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับสิ่งมีชีวิตในระดับสูงในความเป็นจริง โครงกระดูกปีศาจเหล่านี้ในแต่ละสายจะเป็นชนิดใดก็จะมีระดับสูงและระดับต่ำสุด แต่ละชีวิตในระดับสูงในบรรดาโครงกระดูกนั้นค่อนข้างหายาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ